มันเป็นคอกควายเนาะ
แม่นเป็นคอกควายเด้
เจ้าบ่ปลูกอันนี้
อีพ่อหวานนี่
เออ อันผักเสริมนี่เด้ซะ
ผักนี่ก็ก้นมาแต่นา
ไผปลูกเจ้า
อีพ่อมันนั่นแหละ
<laughs> เรามาปลูก
<laughs> แม่นนำมาปลูกไว้อยู่นาก็บ่อึดผักนะ มันผักเสริมน่ะ
ผักหอมเด้ซะคือบ่หว่านมีอยู่บ่ทางอยู่นาพุ
ผักอีหยัง
อ่ะผักหอมป้อมอันนี้เอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อยฮะ
อ๋อ บ่มีอยู่นา
อยู่พี่คือบ่หว่านซะล่ะ
ว่าเอาว่าสิลกอันนี้ให้หมดกันเลย
เจ้าต้องหว่าน เจ้าลกผักเจ้าลกให้มันเป็นหม่องแหมเจ้าจะคิดได้หว่าน นี่คือบ่อนนี่ เออ
อันนี้ก็ช่องชั่วมือก็สิให้ลกให้หมดเด้อนี่จะให้เพิ่นไปคั่นส้ม
เจ้าก็ลกเป็นรอนเอาลกทำนี่แล้วมันพอดีคั้นส้มแซ่บมันเฒ่าก้านมันเหลนบ่ได้แซ่บเด้
บ่
บัดเจ้าอ่ะ ให้เจ้าไอ้ขายโลดส้มผักมันก็ได้ขายคะแนนอย่าลืมใส่ผงนัว <laughs> กราบสบายดีสบายดี พ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันกับซองบุญมาบ้านเฮาเนาะมาพ้อกันมื้อนี้ มาหาทางน้องพัดเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่จังใดเนาะ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหลายมื้อแล้วแหละมาหาทางน้องพัดมาเยี่ยมมายามเพิ่นก่อนเนาะเป็นจังใดเด้ปลูกหมักแตงหมักเต้าเพิ่นแล้วแล้วบ่เนาะอ่ะก่อนสิเข้าไปหาทางน้องพัดสบุญขอขอบบุญขอบคุณไปทาง FC ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะถ้าว่าบ่มี FC ทุกๆคนที่ติดตามให้เฮากะบ่มีฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกคนเนาะสาธุขอบคุญขอบคุณหลายๆเพิ่นอยู่มั่นขวัญยืนเป็น กำลังใจให้เฮาตลอดไปเนาะขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีคือกันที่ อุปถัมภ์ค้ำชูเฮามาจนฮอดมื้อนี้เนาะถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า FC เฮาก็มาฮอดนี่พี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อบาดนี้เข้าไปหาทางน้องพัดซะก่อน อ่ะ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว โอ้โอ้โต โอ้ ทางเพิ่น เบิ่งก่อนสิขึ้น โดยเรียกว่าห้องน้ำเพิ่น ป้าสบายดีเด้อเบิดทุกคน
สบายดี
โดยสบายดี
กินส้มมะขาม
กินส้มมะขาม
เออ
เป็นตาแซ่บแท้ กินส้มซ้ำคำ
อืม จะกินกินนี่อ้าวมากินเด้อ
โอ้ผู้เป็นตาแซ่บอีหลี <laughs> เอาคือบ่ปากพู้นน่ะ หมู่เจ้าบ่ล่ะหมู่น้องพัดบ่
เออ
อืม
เมาหันได้เหือน
หมู่ เออหมู่เพิ่น
กินชมนำกัน
เทเป็นตาแซ่บแท้เนาะ บ่ต้องอายกล้องได้อีหล่ะเอ้ยน้องพัดบ่ได้อายกล้องได้เจ้า
อายบ่ได้แล้วเนาะ
อายกล้องบ่ได้ได้ย่างเข้ารถในมันพี่ เพราะว่าแม่ตู้เจ้าก็กินส้มคือกันเนาะ
ตูแห่งหมักชมนะ
แม่ตู้แฮงมาก น้องเตี้ยไปไสน้องเตี้ย
เพิ่นไปเฮ็ดหัวมันนี่
เดี๋ยวไปเฮ็ดหัวเปลี่ยนเจ้า
โดย
มาแต่ไสคือใส่เสื้อขาว
อันนี้หัน มาแต่ปกพีบ้านนั่นน่ะ บ้านน้อยหันหัน
โอ้โอ้โอ้เทศกาล
มาแล้วส่งสการ
บ้านนกเป็ด
ส่งสกากินข้าวมะลิกินส้มกินแซวก็ได้
เอามาแต่หุ่นเนาะอยากกินแล้ว
ซื้อหยังหมู่เจ้านะน้องพันธุ์
นี่
ซื้อนี้อายุจักปีล่ะ ฮะ
15
15 ปี โอ้15 ปีน้อยกว่าน้องพัด3 ปีบ่ แม่นบ่ <laughs> เฮ้ยญาติเพิ่นบ่กล้ากินมะขามเอากินส้มก่อนเด้อเดี๋ยวสิไปเลาะทั้งห้องน้ำก่อนเด้อ ปล่อยเพิ่นกินส้มก่อน โอ้เป็นตาแซ่บอีหลียันหมู่น้องพัดเพิ่นอายเพิ่นบ่เคยเข้ากล้อง ไปเบิ่งทางเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำก่อนเด้อ มาเบิ่งทางห้องน้ำเพิ่น โอ้โต เอ้า สบายดีเด้อ โดยเอาเฮ็ดผู้เดียวบ่บัดนี้ เอาหมู่ไปใส่เบิด หากับพ่อน้องพัดมานี่ โอ้ย โอ้เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีอันนี้ หมู่บ่ได้มาเฮ็ดผู้เดียวเจ้า เพิ่นพักบ่ อ๋อ มันยังเฮ็ดหยังซะอันนี้นะ อันนี้
เฮ็ดผ้าปิดเลยมัน
โอ้เฮ็ดฝาปิดมันแตก โอ้ก็เลยมาเฮ็ดบัดนี้ โอ้ฝาปิดมากับเขานะมันแตก เลยเฮ็ดแทนบัดนี้ โอ้ เอาห้องน้ำเพิ่น โหสาบบ่บัดนี้ โอ้เราเฮ็ดคักกะลิอันนี้พูก่ออ่างน้ำก่อตัวเดียววะ เราเฮ็ดคักกะลิ โอ้ เบิดปูนจักสอบนี่
8 สอบ
บล็อกนี่เบิดจักก้อน
บล็อก 300
300บ่ คือบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ 300 ก้อน จักแม่นอันนี้เจ้าเฮ็ด
2 เมตร 5 กับ 2 เมตร 7
โอ้ ทางหน้านี่ 2 เมตร 7 บ่ หรือว่าใด
ทางหน้านี่ 2 เมตร 5 ครับ
โอ้ ทางข้าง 2 เมตร 70 ทางนี้ 2 เมตร 5 แล้ว หมู่พักผ่อนเบิด เจ้าละมาเฮ็ดผู้เดียวบัดนี้ เฮ็ดให้มันแล้วเนาะ วานนี่ก็เฮ็ดบ่วานนี่
หมู่คือเฮ็ด เพิ่นเขาเลิกแล้วเด้
โอ้ เจ้าก็เลยเฮ็ดอันนี้ เบิ่งเฮาสิย่างแข็งเบิดแล้วบ่อันนี้ เด้อ ขออนุญาตย่างเข้ามาส่องเบิ่งให้เด้อ <laughs> เออ เฮ้ย เพิ่นก่ออ่างน้ำ แล้วก่ออ่างน้ำ บ่น้องพัดเนาะ เราเฮ็ดเป็น เดี๋ยวเพิ่นว่าต่ำ ต่ำกะส่องบ่ได้ดอก มันเป็นอันนี้ลงพี้ เด้ โอ้ ทางนี้ 2 เมตร 70 แล้ว โอ้ ทางนี้ 2 เมตร 70 ทางหน้า 2 เมตร 50 แล้ว เจ้าก็เคยเฮ็ดมาก่อนอยู่บ่ เจ้าก็ได้
เออ เคยเฮ็ด
เออ ถ้าบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้เอ้เนาะ <laughs> เลย เดี๋ยวมาหาทางน้องพัดเพิ่นอีกก่อนบัดนี้ ให้ทางพ่อเพิ่นเฮ็ดเวียก เราเฮ็ดละ กำลังสาบแล้ว แล้วกอยปูนใส่พี้ ทางน้องพัด นี่โอ้มันนี่แต่งตัวงามแน่น้องพัดมันนี่ <laughs> อ่ะเบิ่งแม่เสียใจให้ เราต้องเดี๋ยวจะได้ปลูกแล้วบ่หมากแตงหมากถั่วนะ
แม่นปลูกแล้ว
ปลูกแล้วปลูกแล้วแหละ
โดย แม่น
หมากแตงก็แล้วหมากโมหมากหยังปลูกหยังนี่
หมักกระโพด
โอ้ปลูกแล้วบ่แล้วเอาคือไวแท้
โดย แม่นเอาไปปลูกสองมือ
อ๋อโดย
แล้วก็เฮ็ดหัววานนี่กะ พวกเพิ่นน่าสิเฮ็ดแล้วมั้งหัวเพิ่นนี่
โอ้มื้อนี้นะเพิ่นพากันออกเฮ็ดหัว
โดย
เจ้าน่ะอยู่บ้านอยู่อิหยังก็อยู่ไปส่งสการเขา
โดย
ว่าสิไปหาสาวจ้อยเพิ่นเพิ่นก็ออกเฮ็ดหัวคือเก่าเนาะก็สิบ่ได้พ้อเพิ่นอีกทางสาวจ้อยก็ได้
แม่น
ผู้เพิ่นออกนาผู้เฮาบ่ได้ออกไปหาเพิ่น ปลูกแล้วแล้วเด้
โดย
ปลูกหมักแตงหมัก สาลี ออกแล้วบ่หมักแตงหรือว่ายัง
ยัง
อ๋อ
ยังบ่ทันออกในอีก2-3มื้อพุ่นแหละ
อีก2-3มื้อเนาะไปมื้อเช้าได้ไปรดซุมื้อบ่
โดย แม่น
ไปรดแล้วพากันอยู่พุ่นหรือว่าเข้ามา
บ่แล้วก็ตะแลงพุ่นแหละจั่งได้เข้ามา
ใกล้ๆนี่ก็คือบ่เข้ามา
ย้านงัวเด้ลงไปเหยียบ้แบบมีเป็ดไก่เพิ่นหั้นไก่ลงไปเคลียร์
โอ ยันงัวลงไปเหยียบ โอ
คันบ่เผาก็
้ยอันนั้นแล้วหม้องสิบ่ได้กินหม้อง
แม่น
หมักอันนั้นมันออกหมักข้าวโพดมันออก ปลอขึ้นมันก็ตอดแล้วแหละขาวๆ
แม่น
โอ้ ต้องหาอันแยงขาดได้ไปอัน ขังเนาะ สิแล้วแหละห้องน้ำเพิ่น
โดย
มื้อนี้มีผู้ใดมาหาแหน่มาเล่นนำแหน่มื้อนี้
บ่
มื้อนี้บ่มีบ่
แม่นแม่บุญนะคนแรก
ปลอดภัย <laughs> โอเค
บ่ได้มาเลย
บ่
โดย
โอ้ผู้ใดก็ค่าเวียกไปทางอันอื่นเนาะแม่บุญเนี่ยก็ขึ้นมาแต่สวรรค์พู้นเด้เลี้ยวมาพี่
โดย บ่
เพราะว่าบ่ได้มาหาเจ้าหลายมื้อแล้ว ก็เลยอยากมาเยี่ยมเบิ่งมาเยี่ยมเบิ่งว่าอยู่ดีมีแรงบ่ซั้นเนาะ
โดย
บัดมื้อมาหลายก็หลายเด้คนเนาะ
แม่น
<laughs> เมื่อวานนี้เด้ซะ
เมื่อวานนี่บ่
แม่น
จักเมื่อวานนี้บ่ได้อยู่เรือน
เจ้าบ่ได้อยู่เรือน
โดยวานออกไปเฮ็ดหัว
สิแล้วแหละเนาะไวเติบได้แล้วก็แต่ว่าคันอยู่ก็สามมื้ออื่นจักว่าแล้วบ่จักครบเบิดคน
โดย
เราเฮ็ดผู้เดียวแล้ว นี่บ่ผักกาดนี่มาเบิ่งดูน้องพัด
แม่น
โอ้ยพี่น้องผักกาดเรางามบ่งาม ผักกาดเนี่ยน้องพัดนี่
จักคือกัน
ฮะ
มันผสมกันมีผักกาดตีนหมี่แล้วก็ผักกาดต้นแหน่เพิ่นน่ะ
โอ้เจ้าคือบ่ลกคั้นส้มอีหล่ามันใหญ่เด้
ใหญ่
มันแก่คั้นส้มบ่ได้แซ่บเดะนี่ ว้า
ใหญ่ไวแต่ใดหั้น2-3มื้อยังน้อยๆอยู่
ว เออๆมันงาม
โดย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
บ่เพราะนี่เป็นคอกควายเด้ ขุดแล้วก็ปลูกเลยหว่านเลย
เจ้า ลกคั้นส้มแม่มันใหญ่มันบ่แซ่บเดะนี่
คั้นคุมื้อแม่เอ้ยอยู่นาก็ลกเอามาแล้วก็มาคั้นอยู่เรือนก็เลยบ่ได้กิน
อืม น้องพัดมันมาเลย โอ้มาเอาผักแล้วแล้วบัด
อึบ
ว้ามันนั่นบ่ได้ปลูกต่ออีก
แม่น
มันเป็นสวนของอีคอกควายเนาะล่ะ
เดี๋ยวสิ ถ้ากดหมดเลยสิเอาผักสลัดมาปลูกว่ะ
เจ้าก็อันนั้นก่อนเจ้าก็ไปลกเบิด เจ้าเหยียบผักแล้วพู้
เฮ้
ที่เจ้าก็ผักสลัดเจ้าก็ทั้งพี่
อยู่นาก็มีบ่มีไผกินจนมันแก่หมด
อืม
เพราะน้องบ่ได้กินเชื่อไหม
บ่คั้นส้มขายบ่มีผู้ซื้อบ่อีหล่ะ
บ่กล้าไปขาย
บ่กล้าไปขายโอ้ย
<laughs>
คั้นแล้วก็ผู้ไปฝากร้านค้าพู้
บ่กล้าไปขาย
ว้าเป็นแม่ค้าเลยแหละสิได้สิบ่กล้า
<laughs> คันไปบ้านอื่นนี่ไคแน่ในบ้านเอง
บ้านตัวเองแฮ่งกล้าแหละ อืม
มีแต่เขานำมาลกเอากินน้องยังบ่ทันลกกินเลย แม่นจักสิกินกับหยัง
เจ้าก็เทาะขี้ดินออกแน่ล่ะ อ๋อ เจ้าสิโอ้ทางพี่เขาลกเอาไปซี้ติ
แม่น
เจ้าต้องหาผักสลัดมาบงบัดนี้
แม่นแหละ ทายคำกินหมดก่อน
บ่มีคนมาซื้อบ่ล่ะ
บ่เพราะว่าช่วงนี้ผักมันหลายเด้
ไผก็ปลูกเด้เนาะ
แม่นเขาแล้วข้าวแล้วน้ำ อยู่นาก็มี พอแล้วออกมา
เจ้าก็นอนลงโลดเจ้าสิสั่นเฮ็ดหยังนอนใส่กระตาสิเออมันจั่งบ่นั่นเออ
บ่ นอนบ่ได้หลาย
โอ้ยคือกันหั้นแหละเอาไปได้หลายให้เอาจักหน่อยก็พอล่ะ
เอาไปคั่นส้มได้ไหม
อา
<laughs> เพราะว่า
มา
หลายคนอยู่เพิ่นมาเอากินนี่
มาเลย อันนี้
แม่น ไผมาก็มาลกเทื่อละกำละใด
ในมันนี่ซื้อเอาบ่อีหล่ะอันนี้
แม่น
มันก็เลยเป็นผักกาดผสมกันเนาะ
โดย
นี่แบบนี้มันสิเป็นต้นใหญ่อันนี้มันเป็นผักกาดตีนหมีเด้นี่ ต้นนี้สิเป็นต้นใหญ่ อ๋อเขาจักว่าผักกาดหยังเขาเอิ้นก้านมันนั่นส่ำ3นิ้วหั้นนะ ใหญ่ๆค่ะเขาเอิ้นผักกาดอิหยัง กาดตีนหมีบ่
แม่นเออตีนใหญ่ๆแล้วก็ตีนหมี
มันเป็นคอกควายเนาะ
แม่นเป็นคอกควายเด้
เจ้าบ่ปลูกอันนี้
อีพ่อหวานนี่
เอออันผักเสริมนี่เด้ซะ
ผักนี่ก็ก้นมาแต่นา
ไผปลูกเจ้า
อีพ่อมันนั่นแหละ
<laughs> เรามาปลูก
<laughs> แม่นนำมาปลูกไว้อยู่นาก็บ่อึดผักนะ
อือๆ
อันผักเสริมน่ะ
ผักหอมเด้ซะคือบ่หว่านมีอยู่บ่ทางอยู่นาพู้
ผักอีหยัง
อ้าผักหอมป้อมอันนี้เอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อยฮะ
อ๋อ บ่มีอยู่นา
อยู่พี่คือบ่หว่านซะล่ะ
ว่าเอาว่าสิลกอันนี้ให้หมดกันเลย
เจ้าต้องหว่าน เจ้าลกผักเจ้าลกให้มันเป็นหม้องแหมเจ้าจะสิได้หว่าน นี่คือบ่อนนี่ เออ
อันนี้ก็ช่องชั่วมือก็สิให้ลกให้หมดเลยนี่จะให้เพิ่นไปคั่นส้ม
เจ้าก็ลกเป็นรอนเอาลกส่ำนี้แล้วมันพอดีคั้นส้มแซ่บมันเฒ่าก้านมันแหลมันบ่ได้แซ่บเดะ
บ่ ใหญ่ไวแฮง
เจ้าบ่ได้หย้อนว่าจะลกเอาหรือบ่
ลกหั้นแหละว่าสิลกให้หมดเลยเด้
เจ้าคือบ่ลกเป็นฝ้ายไว้ซะอีหล่ะ
มากิน ฟังนะบ่ให้มันหมด
แบบซี้ ลกแล้วสิปลูกผักสลัดบัดนี้
แม่นสิเอาในผักหอมมาหว่านไว้
ผักสลัดแหน่ผักหอมแหน่เนาะ
โดย ส่วนหลายน้องบ่ได้ค่อยได้กินดอก
มันเห็นมันหลายเด้
มีแต่ แม่น
ป๊ามันเป็นคอกควายเนาะ
แม่น
คอกควายไผคอกควายแม่เฒ่าบ่
คอกควายแม่ใหญ่แล้วเพิ่นย้ายไปปลูกอยู่พู้น
คือมันจะเหยียบผักเชิมทางหลังเจ้า ถ้าดุปลูกเด้พ่อเจ้าเนาะ
แม่นเพิ่นขายผักอยู่นานะ
อา
ผักเสริมอะ
อาๆๆเอาตัดขายบ่
เพิ่น เด็ดเทื่อละเป๋าเด้
โอ้หลายบ่ล่ะปลูกอยู่นา
เพิ่นตัด แม่นประมาณว่างเว้นนี่แหละมีแต่ผักหอมหมด
ตัดไปขายเป็นกิโล ไปส่งเขาผักกาดนี่คือบ่เอาไปเลาคือบ่เอาไปขายให้รู้เป็นราคาบ่
แม่น จักเพราะว่าผักกาดให้มันหลายเดะ
อื
บ้านใดก็มีแต่ก่อนหั้นเขาขายดีแรง
ม อือๆๆ เจ้าต้องคั้นส้มไปฝากร้านค้าตัวน่ะ เอาฝากขายแหน่ก็หายเฮ็ดถุงยางไป
แม่นแต่เห็นเขาไปขายได้ขายได้สมผัก
เอ้าเฮ็ดแม่อีหล่ะ มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นเจ้าลกแล้วเจ้าคั้นโลดบัดนี้
<laughs> โดย
คั้นแล้วบัดนี้ เจ้าก็ไปฝากร้านค้าแล้วเจ้าใส่ถุงเฮ็ดถุง5,000ก็ได้บ่ต้องเฮ็ดฮอดถุง10ก็ได้ เจ้าก็เราฝากขายแหน่ว่าซี้เทื่อเขาซื้อก็มี พอแล้วให้แม่บุญหลายเดะ
เอ้ามาคั้นส้มไผสิกินหลายแท้
เอาไว้ให้เจ้า ให้เจ้าคั้นส้มไปขาย
โอ้ยอยู่นาก็มี
<laughs>
<laughs> อยู่นาก็ เป็นสองโพนบักใหญ่หนึ่งพอหวานเลย
อ๋อเราก็ดุ
เพิ่น แม่นเพิ่นดูปลูกผัก
คันเราบ่ปลูกก็บ่ได้กินแล้ว
แม่น <laughs> เพิ่นมาปลูกไว้ให้
ปลูกให้ลูก
โดย
บัดอยู่บ้านเมียเราก็ปลูกบ่
แม่นอยู่บ้านเพิ่นก็ปลูกเราปลูกไว้
อ๋ออันนี้มาปลูกให้ลูก
แม่น เพิ่นอยู่ไสเพิ่นก็ปลูกไว้
เออเราดุเนาะ
แม่น
นั่นแหละเราก็ อ๋อพอแล้วเอ้ยน้องพัดเอ้ยหลายแล้ว ให้เจ้าคั้นสุกไปขายฝากนำเขาเจ้า อยู่ร้านค้า ฮดคุมื้อได้นี่ดินซุ่มยามเนาะ
แม่น
มันขี้ดินขี้ควายคอกควายมันงาม
แม่นขุดดินน่ะก็ปลูกซิเลยได้นี่เด้ผักนะก็หากันเน็บใส่ก็เป็น
ผักอิหยังเขาเอิ้น
ผักอิหยังข้าวทองเหรอ
ผักกะทอง
เออ
งามงาม FC ว่าเอ้ยไปเอาผักน้องพัดเบิดแล้ว <laughs> แม่บุญว่ามีของฝากบัดนี้น้องพัดฝากบัดนี้
น้องว่าอยู่อีพ่อเพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าผักมันใหญ่แล้วก็เพิ่นมาก็เอาลงให้เพิ่นแหน่เด้อว่า ปลามันใหญ่ก่อนว่า
คือว่าอั่นเห็นไผเอาของมาฝากคือว่าเห็นบักหลายหนึ่ง
แม่น
อือฮะ
ทั้งผู้ใหญ่ใจดีทั้งเอื้อยแก้วบ่กับบ่าวสุกเมื่อวานนี่
โอ้ บ่ ได้อิหยังคือหลายแท้
<laughs> ได้เสื้อผ้า
นี่ได้นุ่งแล้วเนาะ
โดย
เออ เห็นอยู่ว่าโอ้ได้เครื่องหลายแท้น้องพัด
แม่นแล้วก็กระเป๋าน้องไปโรงเรียนได้ผู้ละอันกระเป๋า
โอ้ เออๆๆเพิ่นซื้อมาฝาก
โดย
โอ้ดีแล้วเนาะ ให้เพิ่นเนาะหลายแล้วอีหล่ะพอแล้วพอแล้ว โอ้เอ้าโอ้เต็มกระตาเลยโอ้ยไปๆ
เมื่อคันสม
พอๆได้บักหลายแล้วพี่ เนาะคันบ่มีกุกงิ้วแฮ่งสิหลายเนาะ
แม่น
โอ้เบิดครึ่งหนึ่งแหละ <laughs> พอแล้ว เห็นลกแฮ่งม่วนแล้วบ่ ลกคั้นส้มไปฝากเขาเจ้าพู้ให้เพิ่นขายให้ได้10,000 20,000ก็เอา
โดย
เออหาไปออกไปนอกเลย แม่บุญออกทางนี้เลยเด้อออกทางลัดเลย
ออกทางใดก็ได้ปะ
ข้ามออกเลยแล้วพี่
อึบ
ออกมาออกมา ไปเนี่ยหาใส่ถุงยาง เฮ็ดบดก็ออกเอ้ยน้องพัดเอ้ย
เห็นรถออกบ่
เอ้าน้ำตลาดเซโนหลายซ้ำ เจ้าไปหน้าเจ้าบ่หาบ่
<laughs> หาจะได้มันแห้งอยู่ทางนั้น
โอ้ เราสาด ผู้เดียวแล้ว หินทรายนี่เจ้าบ่ส่วนต้องไว้นี่อีหล่ะมันเจิดไปเลย
โดย
ส่วนต้องไว้
กับเด็กน้อยเล่นไปนำ YouTube เนาะ
ยูทูบนี่แหละเอาถุงยางมาใส่ ใส่บักลาย อ่ะไปหาถุงยางมาใส่ค่ะ
อาดอน
อ้าวขั้นส้มไปขายรถมื้ออื่นลกเด้อมื้ออื่นนี่เด้อ
เราไปหลอกขาย
ลกขั้นส้ม เวลาลกแล้วก็เด็ดห้างมันออกน้ำรถว่าเจ้าเฮ็ดมันจังได้ล้างสำบาย
เออ ลกแล้วก็เด็ด
จังบ่เปื้อนเนาะ
ออกลดหา
บ่เป็นหยังของแม่บุญน่ะบ่ยากดอกบัดเจ้าอ่ะ
<laughs>
ให้เจ้าไอ้ขายรถส้มผักมันก็ได้ขายคะแนนอย่าลืมใส่ผงนัว
<laughs>
ก็ใส่ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย <laughs>
<laughs>
มามื้อนี้บ่มีแนวฝากมีตู้มาลูกสาวเอาผักกาดฝากมื้อนี้
<laughs>
ก็บ่ได้มาสองมื้อล่ะ
ชาวนูนก็บ่ได้มา
ป้าหลายอีหลีเนาะพัด
คำสม
เต็มกระตา
สบายดี
มันคัดชอบ
ตามสิกินบาดนี้ โอ้
<laughs>
โห ก้านนี่สิได้มัน ขอบใจละลาย
พอดีงาม
อืมคำสม
แม่นงามนะโอ้โต
มื้อเช้านี่ก็กินส้มผัก <laughs> วานนี่ก็กินส้มผัก
อยู่หน้าหันแก่หมด
เอ้าบ่ลกคั้นส้มขาย
กินบ่ทันเลย
อืม
ข้าเจ้าได้ขายเทื่อนึงได้เจ้าหยามได้หั่น
อืม
อ้าวบ่ได้ขาย
อายบ่หาน
บ่ต้องอายเด้ออายแล้วบ่ได้เงินเด้
<laughs>
บ่ต้องอาย เลาะขายส้
อีเตียก็พออีเตียอายโอ้ยคนว่า
มผักเด้อจ้าส้มผักจ้า
<laughs>
<laughs> ถ้วยละ 5,000 5,000 เนี่ย
อืม
บ่เห็นบ่เขาขายตลาดนัดบ้านแม่บุญวันจันทร์วันอังคารเอ้ย
เออ
วันคารวันพฤหัสเขาคั้นส้มโอ้
เออ
เขาขายอันนี้ก็ได้นี่ซุมสิได้ขายแท้ห่านค้าแล้วนี่
จะขายก็จะบ่ให้
เห็น สั้นก็เซาคั้นเบิดหม้อค่ะไปเจ้าขายให้เราเบิดหม้อหั่นก็ได้
อืม
มันจะ20 30ว่าเฮ็ดถุงก็ได้นะ
นี่จักแล้วแม่บ่ขาวว่าสิไปขายจะบ่พากบ่ผักคอยนี่แหละสิพาก
ผักนะ
<laughs>
กะผักแล้วสิถือบ่
ถือเลยละ
สมพักนะสมพักบ่
เออเฮือนน่ะเราไปขายกระเป๋า
เราไปขายไส
ขายตามทางนี่แหละหาบไปขาย
หันขายไหมอีหล่าเจ้าบ่ต้องอายอายแล้วมันพาให้เฮาบ่ได้เงิน
<laughs> เออ
เฮ็ดโลดมื้ออื่นนี่ลกเด้อแต่เช้าเด้อลกแล้วคั้นโลดบ่ต้องอาย
โดยโดย
บ่ต้องอายเด้อผู้บ่ต้องขาย
คันชมก็ได้คันแหน่ติดแหน่
แม่นเจ้าลกบางเจ้าก็บ่ลกเบิดเจ้าก็ลกเอากะประมาณ
อืม
เฮาลกเบิดแล้วมันสิหลาย นี่ซั่นก็เจ้าก็เอาส่ำนี้ก่อนลองเบิ่ง
เออ
มันได้ขายแล้วก็ตื่นมาเจ้าลกต่ออีก
เฮ็ด
มันถ้ามันแก่กว่านี้บ่ได้เป็นตากินได้สมผักกาดมันหยาบ
เออ
ใหญ่ไว้ทรงเสมอยังน้อยอยู่
บ่แช่
เอามามื้อนั้นยังน้อยๆหนึ่ง
ดีพอได้กินกับลาบ
แม่น
นี่มามื้อนี้บักใหญ่ ลกโลดมื้ออื่นหาลกจักครึ่งหนึ่งคั้นบาดนี้ แล้วก็ใส่มีถังน้อยก็ใส่ถังน้อยไปขาย
อืม
นะเคยคั้นอยู่บ่
แม่นคันกินข้าวมืออะไร
นี่ นี่ๆๆซั่นแหละคั้นโลดเนาะ มา
คันตอนแลงตอนเช้าก็ขายแล้วแหละผักอันนี้หั่น
อาๆแม่นมันส้มผักกาดมันเฮาอันกินนั่นอยู่
อืม เออ เจาะดอกหมูริยายเลย
เจ้าบ่หนาวบ่
น้อยๆ คอยหั่นบ่ได้หนาวบ่ได้เออ
พอดีเนาะ
พอดีอยู่ตอนนี้
พอดี อ่ะแต่สั้นแม่บุญก็ขอบใจเด้ออีหล่าแม่บุญสิกลับเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
ไว้มื้อหน้าพุ่นแหละสิมาแวะมาใหม่บ่ได้ของฝากแต่ได้
ขอบใจ
ไอ้บ่ได้ไอ้ซื้อของมาฝากบ่ได้ของฝากจากลูกบัดนี้
โดย
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้ออีหล่าเด้อไว้มื้อหน้าสิแวะมาใหม่เนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
อ่ะสบายดีเด้
สบายด
อสบายดีเด้อีแม่ตู้
สบายดี
อ้าวทางประตูมาใช้สบายดี มาแต่ไสอันนั้น
มาแต่เฮือนลูก
โอ้ โดย ผู้นี้ก็สบายดีเด้อ เมือก่อนบัดนี้เนาะ โดย มื้อหน้าพู้นแหละสิแวะมาใหม่
โดย
แวะมาหาน้องพัด บัดนี้เพิ่นลกผักกาดเมื่อยคั้นส้มบักหลายหนึ่งเนาะ ได้ของฝากจากเพิ่น บัดนี้เฮามาเยี่ยมมายามน้องเพิ่น นั่นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละ น้ำจิตน้ำใจ เฮากะมาฮอดแล้วกะสิเมือบัดนี้พี่น้องเอ้ย เข้ามาส่องเบิ่งทางในเฮือนก่อน นี่ในเฮือนเพิ่นก็ได้ โล่งโจ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ บ่ได้มีห้องดอก ถ้าว่านั่นกะคั่นห้องเอาสามห้อง พอดีเป๊ะเลย เฮือนสามห้องนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุญก็ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน ขอบบุญขอบคุณไปทาง FC ทุกๆ คนเนาะ ที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ทาง FC สำหรับคอมเมนต์ดีๆ ทุกๆ ท่านเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคน ที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณา ถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลาพี่ลาน้องไปแล้วบัดนี้ สำบายดี